สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไดโนเสาร์ของเล่นของเรามารีวิวของเล่นที่นอนเกิดการในสวนนะคะ เริ่มตัวแรกของเราไดโนเสาร์สีม่วง มันเดินได้หรือเปล่านี่ เดินได้นะคะ ตัวต่อไป ฮัลโหล นี่ตัวต่อไปของมันเหมือนกันเลย ตัวต่อไปไดโนเสาร์ ดูมันขี่หลังกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ว้าว โอ้นู่นเลยมันเดินกันเกิดการมากๆเลย โอ้โห กลับมามาหาเพื่อน นี่ไดโนเสาร์ของเล่นของเราโน่นปล่อยไม่ได้เลยเดินถลายไปนู่นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เห็นไหมตัวนี้มันรู้จักทางกลับบ้านนะคะทุกคนนี่ มันหมุนกลับมาเองนี่สุดยอดเจ้าไดโนเสาร์หน้าเหมือนอูฐเก่งสุดๆไปเลย แต่ว่ามันเดินในหญ้าไม่ได้นะคะตัวนี้ โต ว้าว ว้าว ยังเหลือ2ตัวเราก็ต้องพาไปให้หมดนะคะ อ๋อ แล้วก็พี่ไดโนเสาร์คอยาว นี่เป็นไงทุกคนโอเคค่ะทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราบ๊ายบาย